เอวหนู speed เท่าไหร่
4G ป่ะ ถ้า 4G ต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่าเอลสมัยเนี้ย 5G แล้วไอ้น้อง เนี่ยแล้วเดี๋ยวคนคิดว่ากูกับไอ้นี้ตลกเตรียม กูกับไอ้นี้ไม่เคยตลกเตรียมนะ ฉะนั้นเล่นเลยเพื่อน เล่นเลย มึงส่งมา อยู่ตรงนี้แล้ว
อะไร
ลูกค้าไงไอ้เหี้ย
เขาจะไม่รู้ได้ไงเขียวขนาดนี้
มึงคิดไอ้สัตว์ลูกค้าอาจจะเป็นคลอโรฟิลก็ได้ไอ้เหี้ย
หยิบออกมาเลย
คน
เฮ้ย
มึงไม่แดกกูหรอกไอ้สัตว์ กูจะไม่มีทางให้มึงจับกูอีกแล้ว
มึงลองสไลด์ไปเป็นแบบไอ้เนี่ย
ไถไปเหรอ
แคทริยาอังกฤษไป ตื้อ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 
เป็นไง มาเป็นที่คีบตุ๊กตาเลยเฮียเงียบเป็นไงเนี่ยคนรู้ใจกันเห็นไหมเพื่อนจะสไลด์กูโยนผ้าเลย เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนเจ็บเข่า
ใช่
คนคิดแล้วนะว่าตอนนี้กูคือผู้บริหารของ FINNMOBILE นะ หรือว่าไอ้เฮียจีพีโอ๊ตแม่งมีหุ้นส่วนวะ ไม่ใช่นะคือเขารักเราเขาก็เลยเข้าบ่อยๆ
ถูกต้อง
คืออะไรเหรอสคริปต์เหรอ
Skip
อ๋อนี่คือสคริปต์เหรออุ้ยเมื่อกี้เราเล่นกันตลกกว่าเยอะเลยจะมีสคริปต์ทำไม
skip มึงถามดิมีแพ็คอะไรบ้าง
มีแพ็คอะไรบ้างกันไอ้น้อง
รูดไลท์ไซส์ไม่ชักอมแล้วคาย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเท่าที่กูอ่านนะไม่มีทั้งอมไม่มีทั้งคายอะไรตอนนั้นเลยหนูเอลกี่จีเนี่ย
L4G ค่ะ
ว้ายพี่กลับดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ล้างข้างเอล 5G เขาบอกพี่เมื่อกี้ตอนพี่เดินผ่านมา
L5G เขาทำยังไงครับพี่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอ้ยต้องกระโชว์รายการแล้วเหรอ
อยากเห็นอยากเห็นไง
ไม่เอา
อย่างงอแงดิ
อะไร
5G เขาทำยังไง
ไอ้ที่เราเด้าโชว์ไม่ได้
อยากรู้ว่าเอล 5G มันเป็นแบบไหนแล้วเอลแบบ
5G เขาทำยังไง ไม่เอาไม่เอามัน
อันนี้ 4G อันนี้ 4G
อันนี้ 4G
5ละ 5
FINN MOBILE ครับกับแพ็กเกจ FINN Ultra ปกติแพ็กเกจ FINN Ultra เนี่ยจะให้เน็ต Max Speed อะเยอะ 100 กิกะไบต์แต่วันนี้ถ้าใส่โค้ดมา 22 จะใช้เน็ต Max Speed นะไม่ต้องมี100 กิกะไบต์แล้วไม่อั้นไปเลย 6 เดือน
ถูกต้องเพราะ FINN Ultra เนี่ยเขาให้เยอะพิเศษกว่าเดิม
นี่
ย้ำตรงนี้ว่าได้โทร 600 นาทีแบบจุกๆไปเลย
ใช้จ่ายเท่าเดิมแต่ได้เยอะขึ้นนี่
แล้วก็ไอ้โปรโมชั่นนี้น่าจะอยู่แค่ถึงสิ้นเดือนมีนานี้เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นคุ้มมาก
อ่ะก็
แล้ววันเนี้ยคนที่มาเอวหวานสุดๆ
เอวกระรอก
เอวกระลอกเลยเหรอ
อันนี้คือเอวกระรอกมึงไม่เคยเห็นเนี่ยกระรอกเย็ดไง
เป็นกระลอกเลยเหรอ
โอ้เอวกระรอก มึงไม่เคยดูชื่อเอนเดลเหรอ
มึงแล้วน้องอ่ะเขางงว่า
อยากเห็น
รายการเรามันพูดอะไรได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไม
พูดได้เราพูดอะไรก็ได้โทษที
เขาเป็นคนเกาหลี
ชื่อเกาหลีคือซองดูฮี
ไม่ใช่ซอยเตียงซุด อันนี้คือชื่อเกาหลีเขาเป็นไงชื่อแต่ละอัน
กูมีชื่อเกาหลีเหมือนกันซงฮีเคียว เอาวันนี้ถ้าเอวหวานมากเอวกระลอกมากก็มาเลยจ้ะ
อ่ะ
ไอ้ที่นี่เขาคือช่องเขามากกว่าเราอ่ะ3 เท่า
พูดจริงปะเนี่ย
จริงๆต้องเป็นกองเราอ่ะยกไปออกช่องเขา
ไปหาเขา
ไม่ควรให้เขาเนี่ยมาออกช่องเรา
เราเกาะเขาดังได้ป่ะวันนี้
เต็มที่ ไม่มีอยู่แล้วใครที่ดังมารายการเราเราเกาะดังอยู่แล้วจะเป็นเลยรอเฮียอะไรล่ะครับ
โทษครับโทษครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ซิ
ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ม
เขาบอกกว่ากูจะ
ครับ
โอ้
ได้เข้าแล้วเหนื่อยมากเลยอ่ะพวกมึงเนี่ย
อุ้ยมันตลกมากเลยอ่ะเพลินมาก
เพลินป่ะเพลินป่ะเพลินป่ะ เมื่อกี้ตอนที่นั่งยังไม่เข้ารายการอ่ะไอซิมมันก็นั่งอยู่หลังมอนิเตอร์แล้วข้างหลังกูไอฝนอินนี้ก็ด่ากันเฮ้ยไอสัตว์อะไรสัตว์แม่ไม่จะไอซิมมันนั่งอย่างเงี้ย
นึกว่าตีกัน
แล้วมันตกใจอ่ะมันตกใจอ่ะมันตกใจปกติกูไม่เคยเห็นมันอาการนี้เลย
นึกว่าตีกัน อ่ะชื่อเลย
อ่ะชื่อจริงๆชื่อติม
ชื่อ คิวเทฟินซิมครับผม
ฮะ
พูดจริงไหมเนี่ย
จริงๆปะเนี่ย
เอ้า brief มาอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เอาชื่อจริงๆดิมึงไม่ต้องเข้าลูกค้าแล้ว
เอาจริง อ๋อคิวเทซิมครับผมชื่อเล่นซิมครับแปลว่าคนห่วงใยประเทศไทย
คิวแทซิม
เฮ้ย
ขายหน่อยขายหน่อย
จริงปะเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่พ่ออ่ะปู่ตั้งให้
ไอ
ไอ้เหี้ย
คำว่าคิวนี่แปลว่าอะไรคิวถ้าเกิดคิว
คิวแปลว่าห่วงใย
ห่วงใย
ใช่เทแปลว่า
คนไทยเหรอ
เทแปลว่าไทยใช่เทกุกเทกุกไทย
ไทยเหรอเทกุกเทกุกอ๋อเทกุก
แทกู
โอ้ เทกุกแล้วก็ซิมแปลว่า
เน่
เหมือนมึงดีใจนะเวลามีคนพูดเกาหลีได้เหมือนมึงแบบโอ้
อุ้ยเขาเราสำเนียงเขา
โอ้แบบเหมือนมึงไม่มีเพื่อนอ่ะ
ไม่มีเพื่อนเกาหลีช่วงนี้โควิดมาแม่งกลับไปหมดเลยกลับประเทศมันหมด
ไอ้เหี้ย คิวห่วงใยแท
ใช่เทกุกประเทศไทยแล้วก็ซิมอะไรวะ
กุไทย โมบายไงซิมฟินโมบาย
ซิมโมบายก็ได้ครับ
อะไรวะเนี่ย
ห่วงใยประเทศไทย
คนที่ห่วงใยประเทศไทย
ใช่ครับผมที่ห่วงใยประเทศไทยเพราะว่าเกิดเมืองไทยอะไรอย่างเนี้ยเขาก็เลยตั้งให้เป็นคนที่ห่วงใยประเทศไทย
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้นะไอ้เหี้ยเท่ว่ะชื่อมันน่ารักว่ะ
คิวเทซิมไม่แต่โสดเหรอโสด
เดี๋ยวก่อนตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้
พี่ซิม
เพิ่งผ่านวันเกิดมา23
แต่คนเห็นมันมานานมากตอนแรกกูคิดว่ามันแก่กว่านี้เริ่มทำ YouTube ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ประมาณ18 19
เป็นคนเกาหลีจริงๆพูดได้สามภาษาแต่พูดไม่ได้ดีสักภาษา
ใช่จะไม่เพราะทั้ง3ภาษาเลย
เพราะว่าด้วยความสำเนียงเราถูกไหม
ใช่เพราะว่าเหมือนเราแบบเกิดมาเลยเราออกมา
ออกมาจากไหน
ปุ๊บ ออกมาจาก
เอ้ย
ช่องคลอด
ช่อง
ไม่ต้อง
ช่องคลอด
มึงก็ไม่ต้องไปถามเรื่องขนาดนั้น
เขาก็รู้ เขารู้ ช่องคลอดภาษาเกาหลีคือ
ฮีไง ใช่
ก็เรียน3ภาษาพร้อมกันเวลาเดียวกันเลยแบบว่าอธิบาลก็เรียนภาษาเกาหลีไปโรงเรียนก็เรียนอังกฤษกับไทยอัดมาแบบสรุปว่า3ภาษานี้พูดไม่ชัดสักค
คุย
ก็คือมีเพื่อนคนไทย
ำมีเพื่อนคนไทยอยู่เกาหลี
อยู่บ้านพูดเกาหลี แล้วก็เรียนอินเตอร์
แล้วก็เรียนอินเตอร์ด้วย
ไอ้เหี้ยก็ได้สามภาษาดีนะ
แต่จะไม่ชัดมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังพูดเกาหลีได้ทุกคำ
โอ้ได้ทุกคำเลยครับ
เพราะต้องพูดกับที่บ้านอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่
และอันนี้อ่านเกาหลีได้เลยปกติ
อ่านได้หมดเลยครับใช่ก็ปกติก็ชอบอ่านการ์ตูนโป๊เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าทำ
อ๋อ เฮ้ย มีส่งมาบ้างนี่ส่งมาบ้างนี่สมมติเขาว่าเสียวเอาสาวสาว
โอป้าชัวโอป้าชัว ชัวผู้หญิง ผู้ชายก็แบบ ชัวร์อ๋อ
ชัวร์แปลว่าเสียวเหรอแปลว่า
ดี ดีจังดีจัง
ดีดีดีแบบมันดีอะไรโอ้ยพ่อแม่กูดูอยู่ด้วยเหรอตาย
อ๋อ very good อ๋อ อันนี้พอรู้ประวัติคร่าวๆแล้วใครก็ต้องรู้จักคิวเทอยู่แล้วเพราะว่าโอ้ตอนนี้ยอด sub กี่คนละ
ตอนนี้ 7.6 ล้านจะ 7.7 ล้านครับใช่ครับ
จะ8 ล้านแล้วเป็นไงของเรา
รวมทุกแพลตฟอร์ม 15 ล้านคนครับผม
นี่เป็นไง
ดีใจด้วย
ของเราแค่
โสดครับโสดครับ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
รอให้กูถามก่อน
ใจเย็นใจเย็น
IG KyutaeOppa
เดี๋ยวก่อนไอสัตว์
ยีบเร็วเร็ว
ใจเย็น
เร็วเร็ว
มึงใช่ไหมมึงพูดกับกูมึงพูดกับกูมาโอ้
ไม่ใช่ รายการสนุกเดี๋ยว
ตอนนี้อายุ23มีแฟนแล้วกี่คน
มีมา 2คนครับที่เป็นแบบคบกันจริงๆ
พี่ซิม
แค่สอง
ระยะเวลานานๆเป็นปีก็2คน
โอ้น้อยนะ
แต่ซื้อกินอ่ะ
ซื้อกินก็ แล้วแต่อารมณ์
100 กว่าคนมาก
ออกซื้อได้เหรอ ไม่อันนี้คือสมัยผมที่ตอนเป็นเด็ก
สมัยนี้แหละสมัยนี้แหละกูเพิ่ง 23เอง
ตอนเด็กตอนเด็ก
ตอนนี้ซื้อไหม
เผลอๆปีแล้ว
อ่ะ ไม่ปีที่เราไม่มีแต่ก่อนหน้านี้อะไรอย่างเนี้ยก็มีช่วงที่แบบว่าติด
อ๋อ
ติดอะไร
ติดเป็นคนพูดไม่ชัดเป็นคนติดอ่างติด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 มันไปเที่ยวเพราะอะไรเพราะมันห่วงใยประเทศไทยไง
ใช่ผมไงมาได้ใจอยาก
ไม่งั้น
อยาก
รายได้มึง
ทำบุญ
ให้เงิน
ไม่ถึง
อยากทำบุญบ้าง
อยากทำบุญให้เงินมันหมุนเวียน
ใช่ปกติผมเป็นคนที่ใจดีมากนะผมไม่ติปทุกคนเลยนะ
ใช่ นี่เห็นป่ะ
นี่
คนดีกระดี่ชม
โอ้ยกูจะบ้าตาย ยิ่งกว่าโหนกระแสอีกรายการเนี้ยโอ้โห ยิ่งกว่าโหนกระแสยังดีกว่านี้ โอ้
อ่ะมีแฟนแล้ว2คน
แต่ สองคนแต่ตอนมีแฟนผมไม่เที่ยวอันนี้ผม
ไม่เจ้าชู้เลย
ไม่มี
แฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่
19กลางๆใช่
ตอนนั้นเขาปีหนึ่งยังหรือว่ายังเรียน
ตอนนั้นยังม.6 อยู่เลยเรียนมีมัธยมใช่
แฟนอยู่ชลบุรีหรือว่าอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพตอนนั้นผมก็ไปหาเขาตลอดนะตอนนั้นแบบว่านั่งรถทัวร์ไป100 กว่าบาทก็นั่งก็แบบตื่นมาตี 4มั้งก็นั่งไปหาเขาถึงประมาณ9 โมงเช้า
โอ้โหโคตรพยายาม
8-9 โมงอะไรอย่างเนี้ย
ถึง
เลยว่ะ
9 โมงแล้วอยู่ทั้งวันเลยป่ะ
อยู่ทั้งวัน
ทำอะไร
ก็ ทั่วไป
โอ้
ไม่ก็เดทเฉยๆครับเดทกันอยากเจออะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาอะไรอย่างงี้พอแบบสัก4 ทุ่มก็กลับมาก็เที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยแต่สถานีที่ผมลงกลับบ้านผมอะห่างกันประมาณ30
โอ้
โลใช่ผมก็ต้องหาวินมอไซค์นั่งทรงแถวสลับสลับแล้วก็ถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนแม่ด่าอีกรอบที่บ้าน
เป็นคนคลั่งรักเหรอ
ผมว่าถ้าผม in love อะจะเต็มที่เต็ม 100%
คบกันนานไหม
ไม่นานครับประมาณปีหนึ่ง
แล้วเลิกเพราะอะไร
คือก็แค่ไม่ถูกกันเฉยๆมีอะไรไม่ถูกกันทะเลาะกัน
ทะเลาะกันทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันบ่อย
อะไร
ไม่ถูกกันไม่ถูกแป๊บนึงนะคำว่าไม่ถูกกันคือมึงไม่ชอบกันมึงต้องบอกว่าไม่เข้าใจกัน
จะกัดกันจะกัดกัน ไม่เข้าใจกัน
ทะเลาะ
ถ้า
ไม่เข้าใจกัน
ไม่ถูกกันคือกูกับไอ้นี้ในนี้ไม่ถูกกันในเรื่อง
ผู้หญิงให้วิดีโอคอลทุกวินาที
คิดว่าใจดีเลยเหรอ
เขาก็คิดถึงไงคิดถึงเหรอ
หรือว่ากูว่าที่เลิกกันเพราะอะไรรู้ป่ะตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันด่ากู
ที่เลิกกันเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มี FINN MOBILE
จริง
ถ้ามี
ตอนนั้นไม่มี FINNMOBILE ครับผม
ซิมของ FINN MOBILE นะ
ไม่งั้นเราจะคุ้มไงจะได้
จริง
ไม่มีตังค์โทรหาเขาแล้วใช่ทำไม
อ๋อ
FINNMOBILE ไม่มาตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ
ใช่
เออ
ไม่งั้นป่านนี้ไม่เลิกกันแล้ว
เสียดายมากเลย FINNMOBILE ครับ KyutaeOppa ก็รับสปอนเซอร์ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง อีเมลนะครับผม
แล้วทำไมเราไม่ไปอยู่กับเขาเลยตอนนั้นน่ะ
เออ
เอาตอนนั้นผมอยู่พัทยาเขาอยู่ชลบุรีอันเนี้ยผมอยู่
อ๋อตอนนั้นยังไม่ได้เข้ากรุงเทพ
อ๋ออยู่ชลบุรีเขาอยู่กรุงเทพ
ชลบุรีเขาอยู่กรุงเทพใช่ใช่ใช่ก็เลยไม่ได้
อ๋อ
สุดท้ายก็ต้องเลิกกันก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยมันแบบนี้มันไม่ work แล้วนะต้องแบบ ต้องแยกย้ายแล้วแหละอ่ะ
อะไรประมาณนั้น
ก็แยกกันไป อ่ะ
แล้วคนที่สองมาคนที่สอง
รักครั้งนั้น อ่ะไม่อ่ะรักครั้งนั้นผ่านไประหว่างนั้นเนี่ยตอนว่างเนี่ย
เออ
ครับ
สุดๆเลยป่ะ
สุดๆใช้ชีวิตใช่
ก็ใช้ชีวิตแหละ เริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีเงินทองก็รู้จักคนนั้นคนนี้ก็คุย
ใช่คือ บางคนอาจจะมองไม่ดีเนาะ
หมายถึงว่าในมุมของมึงที่มึงว่าไม่ดีคืออะไรอะไรคือไม่ดี
แบบว่ามองอคติอะไรอย่างเนี้ยแบบว่าซื้อกินบ่อยแบบชอบลากผู้หญิงโน่นนี่นั่นมัน
ไม่แต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้มีแฟนไง
ไม่ได้มีแฟนใช่
ถ้ากูว่าถ้าไม่ได้มีแฟนอ่ะมันก็ไม่ได้แบบ
ไม่แต่พี่เนี้ยแค่งงว่าทำไมถึงต้องซื้ออ่ะเพราะว่าเราก็น่าจะเจอผู้หญิงเยอะป่ะ
คืออย่างนี้มากกว่าผมไม่ใช่คนที่แบบกล้าไปจีบใครไม่ใช่ไม่กล้าไปจีบใครโน่นนี่นั่น
ไม่กูว่าไม่เกี่ยวว่ะในมุมกูผู้ชายนะในมุมผู้ชายที่แบบก็เที่ยวอ่ะตอนเด็กๆอ่ะมันคนละความรู้สึกว่ะมันไม่ใช่ความรู้สึกที่เราแบบไปกระหนุ่งกระหนิ่งกับแฟนอ่ะมันความรู้สึกแบบมันไปสนุกกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนแค่อยากรับการบริการที่มันดูแลเราอ่ะแล้วพอไปแล้วมันชอบ
อ๋อ
ของมึงซื้อแพงสุดเท่าไหร่
พี่พูดได้เหรอ
ลองดูลองดูลองดู
ลองดูลองดู
อยากรู้อันนี้อยากรู้มากเลย
ก็หลักหมื่นแหละก็หลักหมื่นแหละ
หลักหมื่นหลักหมื่นเหมือนกัน
หลักหมื่นหลักหมื่น
หลักหมื่นหลักหมื่น
เท่ากันเท่ากันหลักหมื่นเท่ากัน
หลักหมื่นอ่ะ10,000เหรอ
ยังไม่ต้องไปพูดเดี๋ยวราคามันเสียหมดอ่ะทีนี้พอแรดมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
ครับ
อยู่ดีๆก็มีแฟนที่ตอนนั้นกูเห็นมึงกับแฟนโอ้โหน่ารักมากนะ
น่ารักมากใช่น่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักมากเป็นคู่ที่น่ารักสุดๆเจอกันยังไง
ผม ชอบเขามาระยะหนึ่งแล้วไม่ถึงดูไอจีเขาก็ติดตามเขามานานแล้วแต่เขาก็มีแฟนเนาะอะไรอย่างเนี้ยแต่วันหนึ่งผมก็นั่งดูไลฟ์เขา เขาเห็นเขาร้องไห้เขาเลิกกับแฟนอะไรอย่างเนี้ยก็เลยเห็นแบบนั้น
เราก็เลยไปปลอบ
ปอบแล้วก็ชวนมาทำคลิปอะไรอย่างเนี้ยให้เพื่อนชวนแล้วทำคลิปอะไรอย่างเนี้ย
ในใจคิดว่า หลอก
ไม่ไม่ไม่ no no no
ชอบมาจริงๆเขาชอบจริงๆ
ชอบเขาชอบไม่เขาก็ไม่ติดตามหรอก
ปกติถ้าคืออย่างนี้มากกว่าถ้าผมชอบจริงอ่ะผมจะส่งที่บ้านตลอด
อ้าวแล้วถ้าไม่ชอบจริงส่งท่ารถเนี้ยเหรอ
ไม่ชอบจริงก็ส่งที่บ้านผม
มาดูแมวบ้านพี่ไหมน้อง
<laughs> แล้วไงก็คือชวนมาทำคลิป
วันที่วันนั้นผมก็ชวนไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าไปเที่ยวกันไหมก็ตื้อเขาแหละไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันเขาก็ยอมไปอะไรอย่างงี้นะ
จีบนานไหม
ไม่นานครับ
แล้วก็ตกลงเป็นแฟนกันก็คบกันเฮ้ยแต่น่ารักนะน่ารักนะดูคู่น่ารักเลยแต่เพิ่งจะโสดเพราะเพิ่งเลิกนี่ล่าสุดคือแผลนี้เลย
อย่างเงี้ย น่ารักน่ารักใช่ใช่ เพิ่งจะโสด
เพิ่งเลิกเลยเหรอ
เพิ่งเลิกประมาณปลายปีก่อนครับ
มันไปเลิกกันตรงไหนนะทำไมความรู้สึกมันถึงไม่เหมือนเดิม
ก็มีเรื่องที่แบบไม่โอเคอะไรอย่างเนี้ย
ไม่เข้าใจกัน
ไม่เข้าใจกันใช่ใช่ใช่แล้วผมก็รู้สึกไม่ได้เหมือนเดิมแล้วแต่ไม่ได้มีแบบคนอื่นหรือไม่ได้คุยกับคนอื่นหรือไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลย
แล้วเราก็บอกเขาเลย ว่าเฮ้ยเธอมันไปต่อไม่ได้แล้ว
ใช่บอกเขาเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าอยู่ต่อได้ทำคอนเทนต์ต่อได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเรา ไม่ได้แบบรู้สึก 100% อ่ะแล้วเราทำอย่างเนี้ยมันไม่ดีต่อ เขาอยู่แล้ว
เออ
สเปคเข้าสเปคเลย
เออเออสเปค
สเปคของพี่ซิมเป็นไง
สวยใช่ต้องสวยหุ่นดีแล้วก็มีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องน่ารักกับคนอื่นก็ได้แต่แค่แบบน่ารักต่อเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็ น่ารักต่อเราอ่ะคืออะไรบ้างอ่ะแบบ
ขี้อ้อนป่ะขี้อ้อน
แบบเขามีอีกนิสัยหนึ่งที่เก็บไว้กับแฟนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็นคนสำคัญสำหรับใครอีกคนนึง
ใช่ใช่อะไรประมาณนั้นครับผม
ถูกไหม เป็นคนเกาหลีหรือคนไทยดี
เออ
คนไทยชอบคนไทยมากกว่าเพราะผมโตมาในไทยอะไรอย่างเงี้ยรู้จักสังคมไทยวัฒนธรรมไทยภาษาไทยทุกอย่างอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าก็เหมือนคนไทยอ่ะ
อ่า อ่า อืม
ใช่เหมือนเกาหลีก็เหมือนคบลูกครึ่งต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมนะใช่ก็เลยชอบคนไทย
อืม
อายุล่ะ
คือตอนนี้ที่ผมคุยก็เยอะกว่าผมทุกคน
ชอบผู้หญิงอายุเยอะกว่าเหรอ
ตอนนี้ชอบอายุเยอะกว่า
เพราะว่า
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่ามันถูกคอกว่า
ไม่แต่เคยคุยกับคนอายุเยอะกว่าแล้วเขาถามเราว่าอะไรนะหนูชอบสัตว์อะไรอะ
อ๋อตอนนั้นนาเราไปอ่างไปลงอ่างแล้วก็ แล้ว
เรื่องราวกำลังจะดีนะ
โอ้
เอาก็
ยเอ้ยไม่พ้นเลย
พี่เขาชอบขุดอ่ะชอบขุดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พ้นเลยเฮ้ยเอ้ยอะยังไงต่อ
ก็ไปตรงตู้ปลาเนาะ
อ้าว
นั่งอยู่อย่างเนี้ยก็เห็นคนนึงน่ารักมากก็บอกพี่
คนนี้
คนนี้
คนนี้เขาก็เดินมาตอนแรกคิดว่าประมาณ20 24อะไรอย่างนี้ เดินมาประมาณ39 34มาถึงตรงนี้ก็
43
43
ไม่
ตู้มันหลอกขนาด
มึงตู้มันหลอกจริง
ไม่ตู้มันหลอก
ตู้มันหลอกจริงเ
ไฟ
จริงๆ
ไง
พราะว่าไฟอ่ะที่อยู่ในตู้อ่ะมันทั้งข้างหน้า
ตู้มันหลอกจริงๆ ใช่
ข้างบนคือเนี่ยเหมือนไฟรายการอ่ะ
ถ้าใครไม่ไปไม่รู้ว่ามันหลอก
ผิวมึงผิวเขาจะผ่องแบบเหมือนเด็กแม่เขาบดหลอดไฟให้แดกอ่ะ
มาก
ไม่สรุปเขาอายุ43จริงเหรอ
ก็ อัพประมาณ40กว่าใช่
โอ้ย แป๊บนึงนะกูว่าอันนั้นอ่ะไม่
ไอ้เหี้ยกูโดนเผาแล้วอะไร
เอออยู่นี่อยู่นี่ก่อน
กูว่า อันนั้นไฟไม่ได้หลอกแล้ว มึงโง่
มึงอะ
โง่ใช่โง่
ไม่เดี๋ยวก่อนที่เราพูดอ่ะเราไม่ได้ว่าเขาไม่สวยนะแต่แค่
เขาสวยเขาสวย
ความตกใจของมึงอะ
มึงกะอายุไม่ถูกจริงๆเหรอ
ใช่กะไม่ถูก
แสดงว่าคนนี้มันถูกตาต้องใจมึงสุดๆเลยแบบ
ไฟเขาดีจริงที่นั่น
ไฟมันดีจริง
ยังใช้ได้เลย
อะไรเรียกเรามาแล้วพอเรียกมาถึงปุ๊บ
เขาก็บอกว่า ชอบสัตว์อะไรคะหนูชอบนกแล้วคุณชอบอะไร
เออเออเออ
คิดว่าคุณเป็นต่างชาติไงคิดว่าเป็นเกาหลีไง
เขาก็ถามประโยคที่แบบไอ้เหี้ยเขาก็ไม่รู้จะคุยอะไรอะ
ยูกินปลาร้าเป็นไหม
เออเออ
ก็บอกว่า
ไอ้อันนี้ดีสัตว์เลยอ่ะ
ผมก็พูดแบบจำได้เนี่ยกินเป็นครับกินเป็นครับ
คือเขาไม่รู้จักมึงเขาก็เลยคิดว่ามึงเป็นคนต่างชาติเขาก็เลยว่าหนูชอบนก
เขาไม่รู้จัก ใช่ใช่
พี่ชอบอะไรคะ
แล้วหนูตอบป่าว่าชอบอะไร
ผมบอกจำไม่ได้แต่ตอนนั้นผมแก้ผ้าแล้วนะแบบ หนูชอบอะไร อะไรสักอย่าง
เขาไม่เอะใจเหรอมึงพูดชัดเนอะอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่เอะใจเลยเขาก็บอกว่าผมก็บอก where you come from ผมบอกมาจากเกาหลีครับพูดชัดเลยนะเขาบอกอ๋อ Korea 안녕하세요
<laughs> เอาไปพี่นี่
นี่เลยจะบอกเลยว่า
กูชอบมากนะการที่ไอ้ป้ายยศขึ้นมาแล้วแม่งเด้งตกขึ้นมานี่เลย
นี่เลยเพราะว่าตาไม่ดีด้วยนี่เลยถ้าเกิดว่าชอบแบบคุ้มๆจัดเต็มซื้อนี่เลยจาก
นี่เลย ฟินโมบาย
FINN MOBILE แพ็กเกจ FINN Ultra ถ้าซื้อภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะแล้วใส่โค้ดว่า
มา22ครับ
เขาให้เน็ต Max Speed แบบไม่อั้นพิเศษ6รอบบิลแรกนั่นคือ6เดือนนั่นแหละ
6 เดือน
จากปกตินะเขาให้แค่100กิกะไบต์เน็ตจะเร็ว10เมกะบิต
เสพเลยเหรอ
10 เมกะบิต per sec นะคะที่ให้ใช้ได้แบบไม่อั้นเลยยังให้อยู่นะสามารถที่จะเลือกสลับใช้ได้เองไม่ต้องรอเน็ต Max Speed หมดก่อน
หมกกล่องเหรอ เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยวันนี้ ฮะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการโทร
ใช่
600 นาทีเท่าเดิมทุกเครือข่าย
โอ้ ย
โทรฟรีไปเลยตอนนี้มึงอยากคุยกับใคร
ราคาเท่าเดิมนะคือ329 บาทแต่ว่าคือบอกไปแล้วว่าถ้ามึงใส่โค้ดเข้าไปอีกคือมา22เนี่ยจะได้โปรโมชั่นคือจ่ายราคาเท่าเดิมแต่ว่าเน็ตเนี่ยมากขึ้นเยอะกว่าเดิมราคาช่วงโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่24จนถึง31มีนาคมนี้เท่านั้นจ้ะ
ถูกมาก ครับ ต้อง ครับผมอยากได้ง่ายเลยครับ finmobile.io นะครับผมจะย้ายเบอร์จะย้ายเครือข่ายมาใช้เบอร์เดิมหรือจะเปิดเบอร์ใหม่ได้หมดเลยถูกคุ้มง่ายไม่ผูกมัดครับต้องนี่เลยครับ FINN Mobile ครับ
ฟินโมบาย number one
yeah
yeah
อย่าลืมนะซื้อออนไลน์เดี๋ยวเขาส่งซิมมาเอง ไม่ต้องออกจากบ้าน
โอ้ยเลิศเลยไม่ต้องไปเนาะ
ไม่ต้องออกจากบ้านอ่ะมาข้อดีข้อเสียหน่อยเอาข้อดีก่อนสดใสมันเป็นคนร่าเริงซิมเป็นคนร่าเริง
อารมณ์ดีอารมณ์ดีใจเย็นใจเย็น
อารมณ์ดี
ไม่ขึ้นอารมณ์
อ่าฮะอารมณ์ขึ้น
ใช่ไม่ขึ้นอารมณ์
ไม่อารมณ์ไม่ขึ้น
อารมณ์บนเตียงขึ้นแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าอารมณ์แบบโกรธอะไร
อ๋อ
กูอุตส่าห์ดึงมึงออกมามึงก็พากูเข้าไปอีก
อย่างเนี้ย เอาเหรอ มันเป็นรายการอย่างนี้หรือเปล่า
มึงชีวิตมึงใช้กระจกนำทางเหมือนกันได้ซิม
โอ้
ขยัน
ขยัน
เก็บเงินเก่งไหม
เก็บเงินเก่งหล่อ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 
อันนี้ให้คนอื่นพูดซิ
เฮ้ยแต่ว่ามันหน้าตาดีไอ้เหี้ย
รวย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 
โอ้ยรวยด้วยเหรอรวยเหรอ
รวยรวยเป็นคนติดดินใช่อาจจะแต่งตัวหรูหราแต่ว่า
กินอะไรก็ได้
กินอะไรก็ได้เหรอ
ที่ไหนก็ได้แล้วก็นอนที่ไหนก็ได้
สายเปย์ไหม
สายเปย์ครับสายเปย์
สายเปย์
เปย์ทุกอย่าง
เคยเปย์แบบแพงที่สุดประมาณราคาประมาณเท่าไหร่
ก็กระเป๋าอะไรแสนสองแสนก็
ชาแนลแสนสองแสน
แสนสองแสน
อันนี้ก็ข้อดีเป็นข้อดีข้อเสียพี่ซิมอยากรู้ข้อเสียพี่ซิม
ข้อเสียผมอาจจะเป็น
ไม่ค่อยมีเวลา
คน friendly แบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อแบบไปไหนมาไหนก็อาจจะแบบ
มันเลยดูเจ้าชู้
เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ข้อเสียอย่างคือขี้
ใช่
คือต้องอย่างนี้ถ้าอยู่ด้วยกันอะต้องมีทุกวันหมายถึงถ้าอยู่ด้วยกันนะ
ต้องทุกวันเหรอ
ทุกวันเลยเหรอ
ต้องทุกวัน แปลกก็มันแปลกอ๋อมันปกติหรือ
ไม่มันไม่ได้แปลกแต่ว่าเห็นไหมกูบอกแล้วว่ามันเป็นข้อเสีย
อ๋อมันอาจจะเป็นข้อเสียเพราะว่าถ้าเขานอนอยู่อย่างเนี้ยผมนอนไม่หลับเลยนะ
เขาไม่เขาบอกเขาจะหงุดหงิดเลยถ้าผู้หญิงไม่ให้อะ
ต้องมีก่อนก่อนนอนอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมทุกคืน
ใช่ใช่
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆปรับตัวได้คืออย่างนี้ มันต้องหาความพอดีให้เจอไอการที่มีมากไปหรือน้อยไปกูว่ามันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ข้อดีข้อเสียซะทีเดียวแต่ว่ากูว่าเป็นเรื่องการคุยกัน
ใช่
ว่าแบบเฮ้ยไออย่างกูก็บอกเลยว่าเฮ้ยเราเป็นคนแบบเราชอบเอาอ่ะ ก็กูชอบเอาอ่ะกูผิดไหมอ่ะ
แล้วทุกวันนี้เป็นไง
ก็ชอบเอาไง ลืมไปที่บ้านเลย ชอบไหม
ชอบชอบให้เพื่อนเต็มที่ไง
โอ้กู ท่านประธานขึ้นสู่ยอดเสาเลย ก็คือเปิดห้องมาเพลงกูขึ้นเลยแทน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 พึ่งตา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 โอ้ พอใจไหม
พอใจ
ประมาณนั้น อ่ะอยากเจอพี่ซิม นอกจากในคลิป
โอ้ได้ออกจากบ้านไหม
ในออกจากบ้านบ้างไหมไปเที่ยวไหม
โหไม่เที่ยวเลยอะ
กลางวันก็ไม่เที่ยว
ปกติจันทร์ถึงศุกร์อะผมก็ทำงาน เสาร์ไป drift รถใช่วันอาทิตย์ก็นอนอยู่บ้าน
โอ้หมดวันแล้ว
ถ้าชอบ DM มาหาได้ไหม
ก็ได้ถ้าถูกใจก็
เดี๋ยวตอบเอง
ก็ตอบเองใช่
แต่อยากให้เดินเข้ามามากกว่า
เจอตัวเป็นๆมากกว่า
ใช่ใช่พวก friendly อยู่แล้ว จริงๆเป็นคนที่ชอบพูดคุยกับผู้คนอย่างเนี้ยคนแบบมนุษย์จริง ๆอะไรอย่างเนี้ย
ไม่จริงอ่ะเมื่อกี้มึงนั่งมึงยังหันหน้าหนีพวกกูเลย เดี๋ยวพวกกูคุยกันแรงไป
แรงไปอันนั้นอะ กลัวกลัวเก่งชิบหายเลยตอน กูแบบ
ไอ้เหี้ยมึงจะตีกันตอนไหนวะ
เอาพี่ซิมพี่ซิมเปิดวาร์ปหน่อย IG พี่ซิมชื่ออะไร
IG KYutaeOPPA นะครับ KyutaeOppa คนเดิมครับผม
ขอบคุณลูกค้าเยอะนะครับ FINN MOBILE นะครับผมใครอยากติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มก่อนใครอย่าลืม add ไลน์ไปที่ @FINNMOBILETH นะครับนี่
เอาวันนี้ขอบคุณด้วยนะคิวเทโอป้าน่ารักมาก
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณพี่ซานิกับพี่โอด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับผม
เฮ้ยจีบหนูหน่อยหนูออยไม่เป็นภาษาเกาหลี
네, 저 DM 많이 보내주시고 많은 사랑 부탁드려요. 감사합니다.
เออ
사랑해요, motherfucker.
ไอ้เหี้ย โอ๊ยปวดหัว